สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มห้าบาทกันนะเป็นแบบไข่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.
วันนี้มีไข่ทั้งหมดยี่สิบฟองเดี๋ยวเรามาแกะอันแรกกันเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนใบแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน แกะกันเลย แอบแกะยากนิดนึงนะทุกคน อืม อุ๊ย นี่นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีสองฝั่งแบบนี้นะทุกคนเรามาแกะฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้นะทุกคนก็จะเป็นหูขนมนะทุกคน หอมมากเลย เรามาแกะฝั่งนี้กันต่อ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอะไรทุกคนอ๋อ อันนี้ มีช้อนสำหรับกินขนมให้แล้วก็อันนี้เป็นเลขสองนะทุกคน ไม่รู้อะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมกันก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนขนมก็จะมีเป็นช็อกโกแลตสีดำแล้วก็ช็อกโกแลตไวท์ช็อกโกแลตสีขาวนี้นะทุกคนแล้วก็มีถั่วแห้งๆอะไรสักอย่างนะทุกคน ชิมกันเลย อืมก็อร่อยอยู่นะทุกคน อร่อยอร่อย เรามาแกะกล่องที่สองกันเลยทุกคน นี่นะทุกคนแกะกล่องที่สอง วันนี้มีทั้งหมดยี่สิบใบนะทุกคน นี่กล่องที่สองก็เหมือนเดิมนะทุกคนแกะฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เนี่ย แกะยากมากเลยทุกคน อู้อันนี้เป็นของเล่นนะทุกคนอันนี้เป็น มีช้อนเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็มี เป็นแบบเอิ่ม ไดโนเสาร์อะไรสักอย่างนะทุกคนเป็นสีส้ม นี่นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมเหมือนเดิมนะทุกคนขอไม่แกะนะทุกคน ชิ้นต่อไป แกะกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นนะทุกคนอันนี้ขนมไม่แกะเหมือนเดิมนะจ๊ะ มีอะไรทุกคนอะไรทุกคน โอ้มีช้อนเหมือนเดิมแล้วก็มีเป็น อะไรเนี่ย รสแมลงสาบเหรอ รุนได้ด้วยทุกคน อืม ก็น่าจะเป็นรสแมลงสาบนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นต่อไปกันนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน นี่นะทุกคน เอาเราแกะอันนี้น่าจะเป็นของเล่น เราจะแกะเฉพาะฝั่งของเล่นนะทุกคน เพราะว่าทุกอันจะมีขนมเหมือนกัน แล้วก็มีของเล่น แต่ของเล่นมันอาจจะไม่เหมือนก็ได้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะทุกคน โอ้หุ่นยนต์ สีชมพูหวานแหววเลยทุกคน ก็มีช้อนเหมือนเดิมนะทุกคน กล่องต่อไป อันนี้กล่องบุบนิดนึง อันไหนนี่อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นของเล่นเหมือนเดิม แกะยากมาก ช้อนหล่นมาแล้วทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น เป็นนกหวีดเหรอทุกคน นกหวีดแต่เป่าไม่ดัง หรือว่าเป็นอะไรอ่ะทุกคน คอมเมนต์มาด้วยนะ เป่าไม่ดังอ่ะทุกคน กล่องต่อไป นี่นะทุกคน แกะไม่ออก แกะจะยุ่งยากนิดนึงนะทุกคน กล่อง อันนี้น่าจะเป็นของเล่น แกะยากมาก นี่นะทุกคน อันนี้คืออะไรบอกด้วย คอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน โอ้ นกหวีดอีกแล้วเหรอ แต่อันนี้เป็นสีเขียวนะทุกคน มันคืออะไรอ่ะทุกคน น่าจะไม่ใช่นกหวีดนะทุกคน บอก ไม่มีเสียงเหมือนเดิมอ่ะทุกคน แต่เป็นสีเขียว ชิ้นต่อไปในนี้หมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะในแผงกันต่อนะทุกคน น่าจะผ่านไปประมาณ ห้าหกลูกเลยมั้งนะทุกคน มาแกะกันเลย นี่ กล่องต่อไปนะทุกคน เรามาแกะกันเลย มันก็แกะยากเหมือนกันทุกกล่องเลยนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น เอ่ม เป็นอะไร ของเล่น นี่นะทุกคน แกะ ให้ทุกคนดูก่อนนะทุกคนนะมันเป็นอะไร คืออะไรอะทุกคน อุ้ย อันนี้เป็น รสดอกไม้ดอกทานตะวันอะไรสักอย่างนะทุกคน นี่ หมุนได้แบบนี้เลย นี่นะทุกคน แล้วก็มีช้อน มีช้อนให้เหมือนเดิม กล่องต่อไป ลูกต่อไป ใบต่อไป อะไรสักอย่างนะทุกคน นี่นะทุกคน แกะกันเลย อืมอุ้ยเห็นแล้วอ่ะทุกคน เห็นไหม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 มันคืออะไร หุ่นยนต์อีกแล้วอ่ะทุกคน แล้วก็มีช้อนเหมือนเดิม หุ่นยนต์อันนี้เป็นสีส้ม เมื่อกี้เป็นสีชมพูนะทุกคน สีไม่ซ้ำก็ได้อยู่ แต่มันแอบตั้งยากนิดนึงนะทุกคน แอบตั้งยากมาก ใบต่อไป ลูกต่อไป นี่นะทุกคน เล็บแดงหมดแล้วทุกคน เห็นไหม นี่นะทุกคน อันนั้นก็เป็นขนมเหมือนเดิม อุ้ยอันนี้มันไม่มีอ่ะทุกคนขี้เกียจแกะทุกคนใช้กรรไกรตัดไปเลย นี่ทุกคนเห็นไหมมันคืออะไร เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันคืออะไรอ่ะ อ๋อเห็นไหมอ่ะทุกคนเมื่อกี้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ได้เลขสองอันนี้ได้เลขหนึ่งอันนี้เห็นตากล้องบอกว่ามันเป็นหวีทุกคน ตลกมาก อันต่อไปนะทุกคน ใกล้จะอันสุดท้ายแล้วเหลือแค่อีกแค่สี่สามสี่สี่ลูกสี่ใบอะทุกคน เขาเรียกลูกหรือว่าเขาเรียกใบ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคน อืม อันไหนของเล่นวะอันนี้น่าจะ อุ๊ย มันยับไปอีกแล้วอะทุกคน แล้วก็มันก็แทงเล็บอะทุกคนมันเจ็บอะ อันนี้อะไร อ๋ออันนี้คืออะไรอะทุกคน ไอเขาเรียกอะไร นี่ทุกคน อุ้ยมันคืออะไรทุกคนคอมเมนต์มาด้วย แต่มันหมุนได้แบบนี้มันชื่ออะไรแล้วว่าทุกคนจำชื่อไม่ได้แต่ มันเล่นแบบนี้อุ้ยหล่นไปแล้วทุกคน ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็เก็บ ใบต่อไป นี่ แกะกันเลย อันนี้ให้เราทายเหรอ ถ้าแบบซ้ำมันนะเราว่าเป็นหุ่นยนต์นะฟังเสียง หรือว่าไม่อาจจะไม่ก็ได้เฮ้ย อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน อันนี้เป็นช้อน นี่นะทุกคนวิธีการเล่นรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันเลยก้อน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  อันนี้ตั้งไหมอุ้ยตั้งได้เฉยทุกคนดูดิ เป็นสีส้มล้อสีเขียวนะทุกคน ต่อไปกล่องรองสุดท้าย ตัดกันเลย อ๋อ ใบทุกคนลืมลืมลืม นี่ อืม อืม นี่ ทุกคนคิดว่าอันไหนเป็นของเล่นอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ หนึ่งหรือสอง อันนี้ แกะยากมาก อืม อันนี้คืออะไรทุกคน ลุงข้างบ้านอันนี้ทุกคน ลุงข้างบ้าน ลุงข้างบ้านนะทุกคน ลุงข้างบ้านนี้ก็ไม่รู้ฟังเหมือนกันนะทุกคน ดูดิ ยืนยากมากช่างมันเถอะ ใบสุดท้ายท้ายสุดนะทุกคน นี่ ใบสุดท้ายของวันนี้นะทุกคน แกะกันเลย เหมือนเดิมนะทุกคน แกะยากมาก อันไหนทุกคน อันไหน อันไหน อันนี้ โอ้โห อุ๊ย อันนี้เห็นแวบๆเมื่อกี้แต่ไม่รู้มันคืออะไร มันคืออะไรทุกคน มันคืออะไรอีกแล้ว มันเหมือนอันนี้ อันไหนแล้ววะ อ๋อ อันนี้เมื่อกี้มันหล่นไปแล้ว อ๋อ อันนี้อันใหญ่กว่าใช่ไหม แล้วมันเป็นอันนี้ อ๋อ ส่วนอันนี้อันเล็ก เฮ้ย อันนี้สีเขียวเหมือนกันเลยทุกคน มันไม่เป็นอ่ะ อุ้ยหล่นอีกแล้ว โอเคนะทุกคน อันนี้คือของที่เราได้สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บาย